กลับมาติดตามคนค้นโลกกันครับ คนค้นโลกคลิปนี้พาไปเปิดปริศนาลึกลับ หีบแห่งพันธสัญญา สมบัติล้ำค่าที่สาบสูญครับ หีบแห่งพันธสัญญาเป็นอีกหนึ่งตำนานลึกลับที่ยังไม่ได้รับการไขปริศนา และแม้ว่ามันจะสาบสูญไปนานหลายชั่วอายุคนแล้ว ก็ยังมีผู้คนบางกลุ่ม ออกมาอ้างตนว่ามีหีบศักดิ์สิทธิ์นี้อยู่ในครอบครองเสมอ หีบแห่งพันธสัญญาคืออะไร หีบแห่งพันธสัญญาเรียกได้ว่าเป็นหีบข้ามกาลเวลา เป็นหีบที่ถูกกล่าวถึงในตำนานต่างๆ รวมทั้งพระคัมภีร์ไบเบิลที่เชื่อกันว่าโมเลสเป็นผู้บันทึกด้วยตนเอง โดยว่ากันว่าภายในหีบประกอบไปด้วยไม้เท้าของอาโรน พี่ชายของโมเลส ไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ เหยือกใส่อาหารศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่ามานา และแผ่นศิลาบันทึกบัญญัติ10ประการและแม้ว่าหีบแห่งพันธสัญญาจะเป็นสมบัติที่ล้ำค่าและสำคัญมากมายถึงเพียงนี้ แต่ก็ยังถูกทำให้หายไปแบบไร้ร่องรอยอย่างน่าเสียดาย หีบแห่งพันธสัญญามีหน้าตาเป็นอย่างไร หนึ่งเหตุผลที่ทำให้ไม่มีผู้ใดทราบว่าหีบแห่งพันธสัญญาอยู่ที่ไหน และปรากฏขึ้นณจุดใดในประวัติศาสตร์บ้าง ก็คือไม่มีใครรู้แน่ชัดว่ามันมีหน้าตาเป็นอย่างไรกันแน่ในพระคัมภีร์ระบุว่าหีบแห่งพันธสัญญานั้นห่อหุ้มด้วยทองคำ มีห่วงทองคำติดไว้ที่มุมทั้งสี่ มีไม้คานสำหรับหาม มีรูปหล่อทูตสวรรค์เครูบอยู่ตรงปลายพระที่นั่งที่ทำจากทองคำบริสุทธิ์ เชื่อกันว่าโมเลสเป็นผู้สร้างหีบแห่งพันธสัญญาขึ้น หลังจากได้รับพระบัญญัติ10ประการจากพระเจ้า โดยให้ช่างฝีมือสร้างขึ้นมาอย่างประณีตงดงามอลังการแต่ต้องสามารถเคลื่อนย้ายจากอียิปต์ไปยังอิสราเอลได้ โดยสร้างขึ้นตามพระประสงค์ของพระเจ้า นอกจากหีบแห่งพันธสัญญาจะบรรจุสิ่งวิเศษไว้หลายอย่างแล้ว ตัวหีบเองก็มีมนตราและความพิเศษเช่นกัน ในภารกิจนำชนชาติอิสราเอลกลับสู่ดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ภายใต้การนำของโยชูวา เมื่อนำหีบแห่งพันธสัญญาลงไปในแม่น้ำจอร์แดน แม่น้ำจอร์แดนก็แยกออกเป็นทางเดินให้ชาวอิสราเอลเดินข้ามไปได้อีกครั้งหนึ่งเมื่อถึงเวลาบุกโจมตีเมืองเยริโค ปุโรหิต7คนได้แห่หีบแห่งพันธสัญญาไปรอบๆกำแพงเมืองที่แข็งแกร่ง จนกำแพงเมืองถล่มกลายเป็นผุยผง เพื่อให้ชาวอิสราเอลสามารถเข้ายึดเมืองได้อย่างสบาย คำสาปจากการครอบครอง ผู้คนมากมายพยายามขโมยหีบแห่งพันธสัญญาไปจากชาวอิสราเอล แต่ไม่มีผู้ใดสามารถรักษาหีบไว้กับตัวเองได้นานนัก ครั้งหนึ่งชาวฟิลิสเตียได้รบชนะชาวอิสราเอลและยึดหีบแห่งพันธสัญญานำไปถวายในวิหารของพระดาโกนที่พวกเขานับถือวันรุ่งขึ้นรูปปั้นของพระดาโกนล้มลงคว่ำหน้าลงกับพื้นชาวฟิลิสเตียจึงช่วยกันยกและตั้งขึ้นไว้ที่เดิมวันต่อมารูปปั้นพระดาโกนล้มคว่ำหน้าอีกครั้งคราวนี้หัวและมือทั้งสองข้างของรูปปั้นหักออกทำให้ชาวเมืองหวาดผวาหลังจากนั้นเกิดโรคฝีระบาดทั่วทั้งเมืองจนชาวฟิลิสเตียได้ส่งหีบแห่งพันธสัญญาไปยังเมืองอื่นของตนแต่เมื่อหีบแห่งพันธสัญญาไปอยู่ที่เมืองใดผู้คนในเมืองนั้นก็จะเกิดโรคฝีจนในที่สุดชาวฟิลิสเตียต้องยอมคืนหีบแห่งพันธสัญญาให้กับชาวอิสราเอลพร้อมกับทองคำจำนวนมากเพื่อเป็นการไถ่ความผิดหีบแห่งพันธสัญญาไม่ต้องการให้ผู้ใดครอบครองนอกจากผู้คนของโมเลสดังนั้นเมื่อมันถูกขโมยไปจึงบันดาลสิ่งเลวร้ายมากมายให้เกิดขึ้นวิหารของหีบแห่งพันธสัญญากษัตริย์โซโลมอนได้สร้างวิหารแห่งแรกขึ้นในกรุงเยรูซาเล็มเมื่อราว 10-8 ปีก่อนคริสตกาลซึ่งว่ากันว่าวิหารแห่งนี้ถูกใช้เป็นสถานที่เก็บรักษาหีบแห่งพันธสัญญาให้อยู่คู่กับชาวอิสราเอลแต่สถานที่เก็บหีบนั้นเป็นความลับและไม่มีผู้ใดสามารถเปิดดูหีบได้แม้แต่นักบวชที่เป็นผู้ดูแลก็ตามแต่หลังจากชาวบาบิโลเนียบุกยึดกรุงเยรูซาเล็มและจับชาวยิวไปเป็นทาสก็ไม่มีผู้ใดทราบว่าหีบแห่งพันธสัญญาอยู่ที่ใดบ้างเชื่อว่าชาวบาบิโลนขโมยไปหรือทำลายหีบทิ้งบ้างเชื่อว่าหีบถูกส่งไปเก็บรักษายังสถานที่ปลอดภัยก่อนที่บาบิโลนจะยึดเมืองได้บ้างก็ว่าหีบแห่งพันธสัญญายังคงถูกซ่อนอยู่ในนครเยรูซาเล็มหีบแห่งพันธสัญญาในแอฟริกาหากหีบถูกส่งไปเก็บรักษายังสถานที่ปลอดภัยจริงหีบอาจจะเดินทางไปยังแอฟริกาตะวันออกตามตำนานที่กล่าวขานซึ่งชาวแอฟริกาอ้างว่าหีบแห่งพันธสัญญาหรือเสียงของพระเจ้าถูกเก็บรักษาอยู่ในถ้ำบนภูเขาศักดิ์สิทธิ์ดังฮี หีบแห่งพันธสัญญาในกรุงโรมหากหีบยังถูกซ่อนไว้ในเยรูซาเล็มต่อมากรุงเยรูซาเล็มก็ถูกชาวโรมันบุกยึดและหีบเป็นหนึ่งในทรัพย์สมบัติที่พวกเขานำกลับไปยังประเทศอิตาลีโดยชาวโรมันอ้างว่าหีบแห่งพันธสัญญาถูกเก็บไว้ในมหาวิหารนักบุญยอนลาเตรันณกรุงโรมกระทั่งต่อมาเกิดเหตุเพลิงไหม้ที่ทำลายหีบไปในปี 1307 และ 1361 ถัดมาหีบแห่งพันธสัญญาในครอบครองของอัศวินเทมพลาอีกตำนานกล่าวว่าถ้าหากหีบยังถูกซ่อนไว้ในกรุงเยรูซาเล็มผู้ที่ค้นพบมันก็คืออัศวินแห่งพระวิหารไนท์เทมพลา ซึ่งพวกเขาได้นำหีบกลับไปยังยุโรปตะวันตกและเก็บรักษาไว้ในมหาวิหารชาร์ตจากนั้นก็ถูกย้ายสถานที่ไปเรื่อยๆเพื่อความปลอดภัยจนสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแล้วจึงตกไปอยู่ในความครอบครองของกลุ่มฟรีเมซันแห่งสหรัฐถัดมาหีบแห่งพันธสัญญาในอียิปต์หลังจากกรุงเยรูซาเล็มถูกชาวบาบิโลเนียยึดครองว่ากันว่าชาวยิวบางกลุ่มได้อพยพไปตั้งรกรากที่ประเทศอียิปต์พร้อมทั้งนำหีบแห่งพันธสัญญาไปด้วย ถัดมาหีบแห่งพันธสัญญาในหนังอินเดียนาโจนส์สตีเวนสปิลเบิร์กผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องขุมทรัพย์สุดขอบฟ้าได้นำตำนานของหีบแห่งพันธสัญญามาสร้างเป็นเรื่องราวแอคชั่นมันถึงใจ สิ้นสุดที่เอธิโอเปีย อีกตำนานหนึ่งเล่าว่าพระโอรสของกษัตริย์โซโลมอนได้ขโมยหีบแห่งพันธสัญญาไปจากใต้จมูกของพระบิดาตนโดยสร้างหีบแห่งพันธสัญญาของปลอมมาตั้งแทนไว้ในวิหารจากนั้นก็นำหีบแห่งพันธสัญญาของจริงไปเก็บไว้ที่โบสถ์ในอาณาจักรอักซุมหรือประเทศเอธิโอเปีย การปกปักรักษาหีบของชาวเอธิโอเปียไม่ว่าหีบแห่งพันธสัญญาจะถูกเก็บรักษาไว้ในเอธิโอเปียจริงหรือไม่แต่ชาวเอธิโอเปียนั้นเคร่งครัดเรื่องการปกป้องสมบัติเก่าแก่ที่เชื่อว่าเป็นหีบแห่งพันธสัญญานี้มากพวกเขาจัดเวรยามคอยเฝ้าตลอด 24 ชั่วโมงเก็บรักษาหีบไว้ในห้องลับไม่มีผู้ใดได้รับอนุญาตให้เข้าไปชมหีบแม้กระทั่งผู้ดูแลและแม้แต่ในขบวนแห่หีบจำลองก็ได้รับการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดกวดขันซึ่งเรื่องนี้อาจมีความเป็นไปได้บ้างเพราะชาวเอธิโอเปียกลุ่มนี้มีเชื้อสายมาจากเผ่าหนึ่งของอิสราเอลมาถึงบทสรุปไม่ว่าหีบแห่งพันธสัญญาจะถูกเก็บรักษาไว้ที่ใดก็ตามคงไม่มีทางที่โลกจะได้รู้ความจริงว่าสิ่งที่ผู้คนกำลังปกป้องนั้นเป็นหีบแห่งพันธสัญญาของจริงหรือไม่เพราะแต่ละสถานที่ล้วนปกปิดความลับอย่างเคร่งครัดหรือจริงๆแล้วหีบแห่งพันธสัญญาอาจจะไม่ได้ถูกเก็บรักษาไว้ในที่ที่มีผู้กล่าวอ้างเลยแต่อาจถูกเก็บซ่อนไว้อย่างลึกลับในสถานที่ที่ไม่มีใครทราบและอาจจะมีหน้าตาไม่เหมือนกับสิ่งที่นักประวัติศาสตร์คาดคิด นี่คือเรื่องราวปริศนาลึกลับหีบแห่งพันธสัญญาสมบัติล้ำค่าที่สาบสูญครับขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ที่นี่ .com อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเรานะครับ